ที่นี่คืออ่าวฮัดสัน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของแคนาดา ที่ซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งตลอดทั้งปี พื้นน้ำแข็งกว้างใหญ่นี้ไกลสุดลูกหูลูกตา พวกเราไม่สามารถบอกได้ว่าผืนดินนี้สิ้นสุดที่ไหน หรือผืนทะเลนั้นเริ่มต้นที่ไหน ที่นี่อุณหภูมิติดลบถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียส แม้จะอยู่ในช่วงปลายเดือนเมษายน ฝูงนกบินแล่นลงท่ามกลางพายุหิมะ พวกมันคือห่านแคนาดา ราวๆ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร วัดจากหัวไปจนถึงปลายส่วนขนหางของพวกมัน พวกมันเป็นนกประจำชาติของแคนาดา ซึ่งมีให้เห็นบนสกุลเงินของแคนาดา ฝูงห่านนี้อพยพมาไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร จากชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา เพื่อมาผสมพันธุ์ และเลี้ยงดูลูกๆของพวกมันที่นี่ ฝูงห่านกลุ่มนี้มีประมาณ แปดพัน ตัว และเป็นพันธุ์พิเศษที่ต้องผสมพันธุ์ทางตอนเหนือที่ห่างไกล มีสัตว์อีกพวกหนึ่งเดินด้อมๆมองๆอยู่ไกลออกไป มันคือสุนัขจิ้งจอกสีแดง ซึ่งย้ายถิ่นไปมาทั่วอ่าวฮัดสัน เป็นเงาตามตัวหมีขาวขั้วโลกในช่วงหน้าหนาว มันจะมายังบริเวณนี้ช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ สุนัขจิ้งจอกสีแดงราวๆ ยี่สิบ ตัวได้เดินทางมายังบริเวณนี้ ห่านแคนาดาคืออาหารอันโอชะของสุนัขจิ้งจอกสีแดงในฤดูนี้ เพราะอาหารอื่นๆของพวกมันนั้นขาดแคลน ด้วยความตกใจจากการถูกจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว ห่านบินหนีไป สุนัขจิ้งจอกจับบางอย่างได้ มันมาที่อ่าวนี้เพื่อห่านแคนาดา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะถูกจู่โจมจากสุนัขจิ้งจอกอยู่หลายครั้ง แต่พวกห่านก็ยังสามารถหาคู่ได้ พวกห่านยืดหัวออกไปข้างหน้าและส่ายไปมา พวกมันกำลังเกี้ยวพาราสีกัน หลังจากเลือกคู่ได้แล้ว พวกมันจะเริ่มสร้างรัง ต้นเดือนมิถุนายน ฤดูใบไม้ผลิมาเยือนอ่าวฮัดสัน เมื่อหิมะละลาย ทุ่งหญ้าทุนดราก็เกิดขึ้น เมื่อหิมะและน้ำแข็งหมดไป จะปรากฏเป็นผืนทะเลและผืนดิน ฝูงห่านแคนาดาในช่วงเวลานี้ พวกมันจะอยู่ที่รัง รังของห่านแคนาดานั้นสร้างอยู่ในพุ่มไม้ ห่านออกไปเพื่อหาอาหาร ในฤดูใบไม้ผลินี้ พวกห่านแคนาดาจะทิ้งรัง สองถึงสาม ครั้งต่อวัน ในช่วงที่ห่านทิ้งรังไป เรามาดูรังของมันกัน ไข่ห่านมีขนาดใหญ่กว่าไข่ไก่ถึงสองเท่า โดยทั่วไปจะมีไข่ราวสี่ฟอง ถูกวางเรียงกันบนที่นอนขนนก ซึ่งสร้างโดยพ่อแม่ห่าน ห้านาทีหลังจากนั้น พวกห่านก็กลับมา ปรากฏตัวขึ้น พวกมันกำลังมองหาเหยื่อ ห่านก้มหัวต่ำลงไปในพุ่มไม้ เพื่อที่จะซ่อนตัวจากสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกเข้าใกล้รังของห่าน ห่างออกไปเพียง สิบห้า เมตร ทันใดนั้น ห่านตัวผู้ก็ร้องเตือน สุนัขจิ้งจอกวิ่งหนีเพราะตกใจเสียงร้องนั้น พวกมันรักษาไข่ของพวกมันไว้ได้ สุนัขจิ้งจอกมองหาเหยื่อตัวอื่น นี่คืออีกรังหนึ่ง ห่านตัวเมียนั่งฟักไข่ แต่ไม่มีตัวผู้อยู่เคียงข้าง อาจเป็นเพราะมันออกไปหาอาหาร เมื่อมันเห็นสุนัขจิ้งจอก ห่านตัวเมียก็บินหนีไป มันไม่มีทางเลือกอื่น มันคือเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่ขโมยไข่ห่าน มันกำลังตื่นตัว มันเข้าไปในพุ่มไม้ ห่างจากรังห่านไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร และนี่คือรังของสุนัขจิ้งจอกซึ่งสร้างไว้ใต้ทางลาด ภายในรังนั้นมีลูกสุนัขจิ้งจอกอายุเพียงหนึ่งสัปดาห์ ตาของพวกมันยังไม่เปิดขึ้นเลย เพื่อที่จะดูแลลูกๆเหล่านี้ สุนัขจิ้งจอกจำเป็นจะต้องได้รับสารอาหารจากเหยื่อของมัน และนั่นก็คือห่าน เพียงแค่สามชั่วโมง พ่อห่านคอยเฝ้ามองลูกๆของมัน พ่อแม่ห่านต่างร้องเรียกกันและกัน เมื่อได้รับสัญญาณเรียก แม่ห่านรีบลุกขึ้นและออกเดิน แม้จะเดินโซเซไปมา แต่ลูกห่านก็ยังคงพยายามเดินต่อไปเรื่อยๆ ห่านแคนาดาเริ่มย้ายไปที่อื่น พร้อมๆกับลูกน้อยของมัน ตั้งแต่วันที่ลูกห่านฟักตัว สุนัขจิ้งจอกสีแดงง่วนกับการเลี้ยงดูลูกของมันเช่นกัน สุนัขจิ้งจอกตัวผู้เฝ้าอยู่ที่รัง แม่สุนัขจิ้งจอกออกไปข้างนอก มันออกไปล่าเหยื่อ ลูกสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งวิ่งเข้าหาพ่อของมัน แม้อายุเพียงหนึ่งเดือน แต่ตัวมันโตมากทีเดียว ลูกสุนัขจิ้งจอกตัวอื่นๆออกมาถึงริมฝั่งน้ำของอ่าวฮัดสัน ซึ่งห่างจากรังของมันประมาณหนึ่งกิโลเมตร ที่ชายทะเลนั้น พวกห่านที่แยกกันไปนั้นได้กลับมารวมตัวกัน จิ้งจอกปรากฏตัว ห่านที่ไม่มีหนทางสู้ น่าจะเป็นเป้าหมายที่จัดการได้ง่าย น่าแปลกที่สุนัขจิ้งจอกไม่เข้าจู่โจมห่านพวกนั้น จริงๆแล้วสุนัขจิ้งจอกว่ายน้ำไม่เก่ง แม้จะอยู่ในตระกูลสุนัข พวกมันสามารถว่ายน้ำได้ก็จริง แต่ว่ายได้ไม่เก่งนัก และเพราะห่านเหล่านั้นรู้ข้อนี้ดี พวกมันและลูกๆจึงอยู่แต่ในน้ำตลอดช่วงเวลานี้ เดือนกันยายน ฤดูหนาวใกล้เข้ามาถึงอ่าวฮัดสัน ห่านครอบครัวหนึ่งมีลูกห่านตัวเล็กที่เพิ่งเกิดในปีนี้ อาศัยอยู่ที่ทะเลนานสองเดือน ห่านพวกนี้โตขึ้นมาก แถมยังรอดพ้นจากพวกสุนัขจิ้งจอกอีกด้วย ก่อนที่พวกมันจะอพยพย้ายไปที่อื่น เจ้าห่านน้อยจะกินสาหร่ายทะเลในท้องน้ำเบื้องล่างเป็นอาหาร อาศัยอยู่กับพ่อแม่ของพวกมัน ห่านน้อยพวกนี้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมที่จะเผชิญกับการเดินทางอันยาวไกลไปทางตอนใต้ วันนี้เองที่ฝูงห่านจะบินไปทางตอนใต้ ที่ที่พวกมันจะใช้เวลาในช่วงหน้าหนาว ทางชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ซึ่งอยู่ไกลออกไป หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร สำหรับลูกห่านที่เกิดในปีนี้ นี่คือการเดินทางอันยาวนานครั้งแรกของพวกมัน เดือนพฤศจิกายน อุณหภูมิอยู่ที่ลบสี่สิบองศาเซลเซียส ฤดูหนาวอันโหดร้ายยาวนานได้มาเยือน มีสุนัขจิ้งจอกสีแดงอยู่ที่ชายหาด มันยังเด็กและเพิ่งแยกตัวออกมาจากครอบครัวของมัน พวกห่านและนกทะเลซึ่งเป็นเหยื่อของมันได้อพยพออกไปหมดแล้ว พวกสุนัขจิ้งจอกสีแดงก็เช่นกัน พวกมันจะออกไปจากที่นี่เมื่อทะเลกลายเป็นน้ำแข็ง หมีขั้วโลกเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว หมีขั้วโลกอาศัยอยู่บนทะเลน้ำแข็งนี้ และค้นหาแมวน้ำเพื่อเป็นอาหาร การอยู่ใกล้กับหมีขั้วโลก สุนัขจิ้งจอกอาจมีโอกาสที่จะได้อาหารมาบ้าง การต่อสู้เพื่อดำรงชีวิตที่พวกเราได้เห็นจากทางตอนเหนือของโลกนี้ มันคือชะตาชีวิตของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในที่ที่รกร้างอย่างรุนแรงเช่นนี้ หากรอดชีวิตมาได้จากฤดูหนาวอันยาวนาน เหล่าสุนัขจิ้งจอกและห่านจะเดินทางกลับไปยังตอนเหนืออีกครั้ง เมื่อย่างเข้าฤดูใบไม้ผลิ